สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ พ่อประยูรของเรานะครับ ผม โดนแจ็คพอตไปแล้วนะครับ <laughs> โควิดครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ต้องรักษาระยะห่างครับผม ตอนนี้ก็ติดโควิดนะครับ สายพันธุ์ใหม่เนาะ เนี่ยครับกาสำหรับผลงานเพลงกา ถ่ายจังน้อยเด้อครับบานี้พุ่นละเพิ่นเศร้าเพิ่นหาย จบดีพุ่นละ จากสิมาจัดให้อีกครับ ผมตอนนี้ก็ อยู่ที่
ครับ
การพักฟื้นไปก่อนเนาะ
จางถ้าขึ้นไปก่อนเนาะ
ที่อันไปอยู่นู่นแล้ว มาใกล้ปิดตาเด้อ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับพ่อ
วันที่
ที่สาม
สามครับ
หลังจากไปตรวจพบเชื้อนะครับ เป็นวันที่สามแล้วนะครับ หลังจากจัดซิงเกิล ล่าสุดนะครับ เพลง สันนาเอ้ยสัญญาบ้าน
บ้านนา
บ้านนาสัญญารักนะครับ <laughs> คือเพลงบ้านนาสัญญารักนะ เนื้อเพลงกับพี่นี่มีความสุข <laughs> สัน ความสุขครับผม เรียบร้อย โดนแจ็คพอตครับโควิด ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อประยูรหน่อยเด้อครับ
ละ
หายดีก็จังสิไปจัด
ครับ
ผลงานอีกเนาะครับ
เอ่อหายดีสิไปร้องเพลงไปจัดให้พี่น้องได้ฟัง ต่อต่อไป
อาการอาการเด้อครับ เป็นจังไดแล้วพ่อ
อาการกับบ่มีหยังหลายคือไข้หวัดธรรมดาปวดตนปวดตัวกับเจ็บคอ
ปวดต้นปวดตัวธรรมดาเนาะครับ
ส่วนไข้บ่มีไข้แล้ว
เจ็บ บ่มีไข้นะครับ
ไข้แต่มื้อแรก
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นปกตินะครับบ่ต้องย่านเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เฝ้าระวังกันไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ตอนนี้ก็รอเบิ่งพ่อประยูรเนาะครับ เบิ่งอาการต่อไป
ย้าน
สองสามมื้อก็สิดีดอก
ย้านลูกเต้าได้ลื่นก็เลยเป็นให้ครบสักสามคนจัก
<laughs> ย่านลูกเต้าได้ลื่นว่าซั่น <laughs> ครับครับ โอเคนะครับ พี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับ ผม
คร
ครัับ
บ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ